เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สิบสอง กันยายน วันนี้กับรอบค่ำเรามากันที่เรื่องของฟากุนโดเปลเลสรีกันก่อนครับกับรายงานของทางลอรี่วิทเวลนักข่าวดังจาก The Atlantic ด้วยจากรายงานนะครับที่ออกมาระบุว่ากับข่าวลือในช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ว่ากองทัพปีศาจแดงของเรานั้นได้รับการเสนอจากเอเย่นให้ดึงตัวอันวาเอลกาซีปีกวัย ยี่สิบแปด ปี ซึ่งเป็นแข้งฟรีเอเย่นเข้ามาร่วมทีมเนื่องจากว่าตอนนี้สโมสรกำลังมีปัญหาแนวรุกทางกราบขวาทั้งเรื่องของเจดอนซานโชและก็อันโตนี่อย่างไรก็ตามลอรี่วิทเวลนะครับก็ได้ออกมายืนยันว่าทางกองทัพปีศาจแดงของเรานั้นไม่ได้ให้ความสนใจจะเซ็นสัญญากับอันวาเอลกาซีแต่อย่างใดเลยครับแม้ว่าจะได้รับการติดต่อจากเอเย่นของนักเตะเข้ามาอย่างต่อเนื่องก็ตามโดยทางเอริค เทนฮากนะครับก็พร้อมจะผลักดันฟากุนโดเปลเลสรีขึ้นมาแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงทางริมเส้นฝั่งขวาแทนครับนอกจากนี้กับเรื่องของฟากุนโดเปลเลสรีนะครับวันนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งรายงานจากทางฟาบริซิโอโรมาโนที่ได้ออกมาคอนเฟิร์มว่าทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับฟากุนโดเปลเลสรีอยู่ด้วยครับถึงแม้ว่าตัวสัญญาฉบับปัจจุบันของตัวนักเตะจะเหลือถึงสองปีก็ตามแต่สโมสรก็มองว่าปีกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้คืออนาคตของทีมอย่างแท้จริงนั่นเองครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของซามูเอล ลักเฮิร์สนักข่าวจาก Manchester Evening News กับเรื่องของอีวานเฟอร์กูสันโดยจากรายงานนะครับที่ออกมาระบุว่าทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังวางแผนจะคว้าตัวอีวานเฟอร์กูสันกองหน้าดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีของสโมสรไบรตันแอนด์โฮฟเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าซึ่งจากแหล่งข่าวนะครับก็เปิดเผยว่าทางกองทัพปีศาจแดงของเรานั้นทราบดีว่าไบรตันพร้อมจะปล่อยนักเตะออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าและที่สำคัญนะครับตัวกองหน้าดาวรุ่งรายนี้ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของทีมอยู่ก่อนแล้วด้วยมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของเมสันกรีนวูดกันบ้างโดยจากรายงานของ Daily Mail นะครับได้ออกมาระบุว่าในเกมลีกสัปดาห์นี้เมสันกรีนวูดมีโอกาสจะได้ลงสนามเปิดตัวให้กับทีมใหม่อย่างเกตาเฟ่ซึ่งเขาย้ายไปเล่นแบบยืมตัวตลอดซีซั่นนี้นะครับหลังจากมีรายงานว่าตัวเมสันกรีนวูดนะซ้อมได้ดีและก็สร้างความประทับใจให้กับทางโคเซ่บอดาลัสกุนซือของเกตาเฟ่อย่างมากครับในช่วงซ้อมอย่างไรก็ตามแฟนผีอย่างเราก็ต้องลุ้นกันดูนะครับว่าเมสันกรีนวูดจะได้ลงสนามอย่างที่เป็นข่าวหรือเปล่าโดยในเกมลีกสัปดาห์นี้ของเกตาเฟ่นะครับจะเป็นการเปิดบ้านเจอกับโอซาซูน่าในวันอาทิตย์นะครับเวลาหนึ่งทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับเรามาอัปเดตโปรแกรมหกเกมต่อไปของทัพปีศาจแดงหลังกลับมาจากช่วงพักเบรกทีมชาติกันครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้เริ่มเข้าสู่โปรแกรมบอลถ้วยกันแล้วโดยในเกมสัปดาห์นี้เลยนะครับกองทัพปีศาจแดงของเราจะเปิดบ้านเจอกับไบรตันในศึกพรีเมียร์ลีกโดยลงแข่งวันเสาร์นะครับเวลาสามทุ่มตรงเกมต่อมาในช่วงกลางสัปดาห์นะครับถึงคิวของศึกใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันบ้างแล้วกับการบุกเยือนทัพเสือใต้ในคืนวันพุธเวลาตีสองตรงเกมนัดต่อมานะครับเป็นเกมลีกกับการบุกเยือนเบิร์นลี่โดยเกมคู่นี้ครับลงแข่งในคืนวันเสาร์เวลาตีสองตรงเช่นกันหลังจบเกมกับเบิร์นลี่นะครับในช่วงกลางสัปดาห์นี้ก็ถึงคิวกับอีกหนึ่งบอลถ้วยอย่างศึกคาราบาวคัพกันบ้างครับโดยแชมป์เก่าอย่างทัพปีศาจแดงของเรานะครับจะเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลสโดยเกมคู่นี้ครับจะลงแข่งในคืนวันพุธเวลาตีสองตรงเกมนัดต่อมาเป็นเกมลีกนะครับและก็ต้องเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลสอีกแล้วโดยเกมคู่นี้ครับลงแข่งในคืนวันเสาร์เวลาสามทุ่มตรง และเกมสุดท้ายจากโปรแกรมทั้ง หก นัดนะครับในช่วงกลางสัปดาห์จะเป็นการเปิดบ้านเจอกับกาลาตาซารายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคืนวันพุธที่ สาม ตุลาคมเวลาตีสองตรงครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของดาเรนเบนอดีตกองหน้าชาวอังกฤษซึ่งเบนครับได้ออกมามองว่าเจดอนซานโชน่ะอาจจะหมดความอดทนในการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับเนื่องจากว่าความท้าทายนั้นมันใหญ่เกินไปสำหรับเขาจึงได้ออกมาสวนการให้สัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากผ่านสื่อแบบนั้นครับโดยดาเรนเบนนะครับได้ทัศนะกับเรื่องของเจดอนซานโชเอาไว้ว่าหากว่าเขามีความตั้งใจจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปต้องการอยู่กับสโมสรต่อไปหรือว่ามีแรงปรารถนาที่จะอยู่ต่อคุณก็ต้องคุยกับเอริค เทนฮากเรื่องนี้หลังบ้านมากกว่าเจดอนซานโชต้องเข้าไปห้องทำงานของผู้จัดการทีมแล้วก็บอกเขาว่าผมไม่ชอบกับสิ่งที่คุณทำออกสื่อเลยหากมาตรฐานการซ้อมผมนั้นไม่ดีพอก็แค่บอกผมมาตรงๆดีกว่าแต่ผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะว่าเอริค เทนฮากเนี่ยเคยบอกกับเจดอนซานโชไปแล้วก่อนหน้านี้ซึ่งตัวซานโชนั้นอาจจะตอบสนองไม่ค่อยดีเท่าไหร่และก็กลายเป็นว่าตอนนี้สโมสรก็ต้องพยายามรับมือกับเรื่องนี้แล้ว แต่บางทีนะตามความจริงที่ว่าเขาออกมาแจ้งเรื่องนี้ผ่านสื่อสาธารณะสำหรับผมแล้วมันบ่งบอกว่าเจดอนซานโชเนี่ยต้องการจะออกจากแมนยูไนเต็ดเขาพอแล้วล่ะกับที่นี่บางทีความท้าทายมันใหญ่เกินไปสำหรับเขาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่ะซึ่งก็น่าเสียดายนะเพราะว่าเขามีความสามารถล้นเหลือเขามีพรสวรรค์แต่บางทีลีกอังกฤษเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับเขาก็ได้หรือว่าเขาย้ายมาที่นี่เร็วเกินไปหน่อยแค่นั้นเองกับทัศนะเรื่องของเจดอนซานโชยังไม่หมดนะครับวันนี้มีบทสัมภาษณ์ของทางแกเรตเซาเกตกุนซือทีมชาติอังกฤษนะครับได้ออกมาระบุถึงเจดอนซานโชว่าอนาคตของตัวรุกวัยยี่สิบสี่ปีรายนี้ยังคงมีหวังนะครับกับการกลับมาติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้งหลังจากตอนนี้หลุดโผไปกว่าสองปีเนื่องจากว่าฟอร์มการเล่นกับทัพปีศาจแดงของเรานั้นก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่เลยครับณเวลานี้อย่างไรก็ตามแกเรตเซาเกตก็ออกมายืนยันนะครับว่าเจดอนซานโชน่ะก็เหมือนกับนักเตะอังกฤษคนอื่นทั่วไปนั่นแหละที่สามารถกลับเข้าสู่ทีมได้ทุกเมื่อครับหากว่ากลับมาโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งทั้งนี้แกเรตเซาเกตนะครับได้สัมภาษณ์ถึงเจดอนซานโชเอาไว้ว่าผมคิดว่าเรื่องการกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งนี่แหละคือความท้าทายสำหรับเขาในตอนนี้เลยนะแต่สำหรับนักเตะทุกคนที่ไม่ได้อยู่กับเราก็ยังมีโอกาสเสมอหากว่าพวกเขาน่ะสามารถเค้นฟอร์มเก่งกลับมาได้และก็มีผลงานการเล่นในระดับที่เหมาะสมกับเราและโดยเฉพาะกับเจดอนซานโชแล้วผมต้องบอกว่าเขายังมีหวังอย่างแน่นอนเรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของไมค์ฟีแลนอดีตมือขวาของทางโอเลกุนนาโซชาและก็เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับโดยทางไมค์ฟีแลนนะที่ออกมาเปิดเผยว่าคริสเตียโนโรนัลโดรู้สึกผิดหวังอย่างมากครับที่ไร้การตอบสนองจากบรรดาเพื่อนร่วมทีมหลังจากการกลับมาสโมสรในรอบที่สองนั้นตัวเขาเนี่ยพยายามจะผลักดันยกระดับสโมสรให้ดีขึ้นกว่าเดิมแต่ถ้าว่าไม่มีใครจะตอบรับกับความต้องการจากเขาเลยครับก่อนที่สุดท้ายเอริค เทนฮากจะเข้ามาและโรนัลโดเนี่ยก็มีปัญหากับทีมจนสุดท้ายต้องย้ายไปอยู่กับอัลนาเซอร์เมื่อช่วงปลายปีก่อนนั่นเองท่านี้ไมค์ฟีลานนะครับได้สัมภาษณ์กับเรื่องดังกล่าวว่า การกลับมาครั้งที่สองเขามาพร้อมกับอายุที่มากขึ้น และก็มีความเห็นที่มากขึ้น มีความต้องการที่แรงกล้าอย่างมากขึ้นด้วย เขายังมาตรฐานระดับสูงเหมือนเดิมนะ สูงลิบเลยล่ะ และก็น่าทำงานด้วยอย่างมาก แต่ผมก็อยากจะบอกว่ามันก็มีแนวทางความคิดที่รุนแรงมากขึ้นตามไปด้วยเช่นกัน ผมจำได้ว่ามีอยู่หลายครั้งที่เขาพยายามจะผลักดันและก็ผลักดันให้มันหนักขึ้น แต่เขาก็ไม่ได้รับการตอบสนองหรือปฏิกิริยาโต้ตอบสักเท่าไหร่จากบรรดาเพื่อนร่วมทีม มันนำมาซึ่งความผิดหวังจากเขา เมื่อคุณรับมือกับคนระดับท็อปแบบนี้นะมันขึ้นอยู่กับพวกเขาแล้วล่ะว่าพวกเขานั้นจะไปได้ขนาดไหน และพวกเขาอยากไปตรงไหนกันแน่ พวกเขาอยากจะมองย้อนกลับมาแล้วก็บอกว่านี่แหละคือความสำเร็จ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเพราะผมไม่เคยคุยกับเขาเรื่องนี้หรือเปล่า ซึ่งบางทีเขาอาจจะตระหนักได้ว่าเขาไม่สามารถทำแบบนั้นได้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ความท้าทายของเขานั้นมันเลยไปอยู่ที่อื่นแทน ในตอนนี้เขาก็ยังเล่นฟุตบอลอาชีพอยู่ ถูกต้องที่เขาอยู่ในซาอุดิอาระเบีย แต่เขาก็ยังเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมและก็ยิงได้เรื่อยๆนะกับลีกนั้น เขากำลังทำทุกอย่างที่เราทราบดีว่าเขาสามารถทำที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เช่นกัน แต่การทำงานหนักและความท้าทายทั้งหลายน่ะก็เป็นเรื่องที่ดีของแต่ละบุคคลนั่นแหละ ซึ่งโรนัลโดเขามีอยู่เต็มเปี่ยม เขาท้าทายผมในฐานะโค้ช เขาท้าทายคาร์ลอส เครอสในฐานะโค้ช แล้วก็ท้าทายเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันในฐานะผู้จัดการทีม แต่มันก็คือเรื่องดีนะ เพราะมันทำให้คุณก้าวอีกระดับหนึ่งแบบคนละขั้วจากนักเตะธรรมดาเลยล่ะ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม